เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับพี่น้อง กล้องถ่ายได้ซ้ำนี่แหละครับ กล้องจับบ่ได้ครับกุ้งก็ลอยเบิ่งทีละครับ ลอยเต็มผิวน้ำอยู่ครับพี่น้อง โอ้เบิ่งทีละคน หัวอาหารตีงเนี่ยบ่แม่นหยังนะครับกุ้งเขากำลังกินอาหารอยู่ครับเบิ่งทีละ โอ้ กล้องก็ไปเป็นใจครับกล้องบ่เป็นใจแห่งกล้องครับ อยากให้พี่น้องมาเบิ่งคักๆ เบิ่งทีละ เบิ่งทีละ นี่ครับเป็นบ่อที่เราเลี้ยงตอนนี้ก็ให้อาหารเช้าไปแล้ว นะครับ หลายคนว่าต้องใส่ตาข่ายห่างที่ซ้ำใด อันนี้ก็ ใส่ธรรมดาครับของผมใส่ธรรมดา บานนี้หลายคนว่ามันออกลูกแล้วมันจะ ลูกมันจะ หลุดหลอดตาข่ายบ่ ผมเลี้ยงก็บ่ได้ออกครับออกก็เป็นส่วนหน่อยเป็นหยังคือออกเป็นส่วนหน่อยนะครับบ่ต้องเอาทีเด้อครับ บ่ต้องเอาทีแห้งก็ได้ เพราะว่าครับ นี่ เวลาเขาอยู่ในน้ำตะไคร่เขาจะไปจับตามรูครับตามรูตะไคร่ มันจะ บอกง่ายกับบ่แม่นอันนะครับมันจะตาทีขึ้นกว่าเก่าครับกุ้งมันจะบ่ออกครับมันจะเหมือนตะไคร่น้ำมันจะจับ กุ้งก็จะจับจะเกาะมันจะบ่ด้นบ่หมุนคือกับปูครับ กุ้งมันจะเดินหน้า แล้วก็ถอยหลัง จะบ่ดันนะครับถ้าบ่มีปองออกใหญ่ๆอีหลีนี่จะบ่ออกครับ กับมักปีนป่ายเนาะเฮาก็เฮ็ด เป็น อีหยังล่ะ ผ้าดำนะครับเป็นผ้าพลาสติกที่มันลื่นๆนะครับมันก็ขึ้นบ่ได้เฮาเย็บใส่รอบข้างนะครับ เพื่อลด กุ้งปัญหาเรื่องกุ้งออกครับ ช่วงหน้าฝนมันก็จะปีนออก เฮาก็ สังเกตว่ามันปีนออกเฮาก็ นั่นแหละครับเอา พลาสติกมาเย็บไว้ กุ้งในนี้ครับ นะเห็นบ่ครับ เขาก็ขึ้นกินอาหารครับช่วงเช้าๆก็ขึ้นกินอยู่ช่วงใกล้จะแจ้ง เห็นบ่ครับลอยเล็ดๆๆในหันครับ เลี้ยงง่ายครับตัวนี้ ลูกกุ้งเขาก็จะขยายเขาก็จะกินได้เรื่อยๆครับ เวลาน้ำมันบกจากสระเขาก็เปิดครับมันก็จะมีว่าวแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับน้ำมันก็จะโตนลง ใส่บ่อ มันก็เหมือนเป็นน้ำใหม่ครับเขาก็จะเริ่มผสมพันธุ์ตัวผสมกับผสมไปครับ เลี้ยงจังซี่ ก็บ่แม่นว่าจะ ได้เบิดคู่โตนะครับบางที่มันเวลามันหลอกขาบหลอกหยังมันก็จะมีกินกันบ้างแต่ว่าก็บ่ได้มากมายครับเพราะว่า ระบบมันก็คล้ายๆอยู่ในสระครับแต่ว่าเป็นสระขนาด ย่อๆน้ำสามารถไหลผ่านตาข่าย เข้ามาได้มันก็บ่ต้องใส่ออกซิเจนครับ เลี้ยงถิ่มๆไปเลยให้อาหารเช้าแลงครับอาหารที่ให้ก็จะเป็น นั่นครับลอยอุ้งลุงอิงลิงนะครับเป็นอาหารปลาดุกครับอาหารกบก็ได้ แล้วก็ตอนกลางคืนหรือบ่บางวันเขาก็จะเป็นให้เป็นพวกข้าวสุกครับ ข้าวเจ้าข้าวเหนียวก็ได้ครับมาละลายน้ำแล้วก็ค่อย หว่านลงไป ผู้ใดมีตาข่ายหรือบ่จะเอาใส่ถุง ตาข่ายแล้วก็ย่อนไว้ให้มันกินเหมือนเราไปใส่กุ้งนะครับไปใส่ตุ่มกุ้งก็ได้คือกันครับพี่น้อง ตัวนี้ เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่าย ผู้ใดอยากเอาไปลองเลี้ยงก็ได้นะครับปัญหาที่หลายคนนะครับที่ เลี้ยงบ่ได้ก็น่าจะเป็นเฮาบ่เข้าใจเนาะ ทุกอย่างบ่ได้เฮ็ดมาได้ง่ายๆครับที่จะเลี้ยงได้ ผมก็เฮ็ดกุ้งตายไปหลายรอบคือกันแล้วก็กุ้งก็ออกหนีนำกับบ่อึดครับ เที่ยสิเลี้ยงได้เที่ยสิเลี้ยงได้กินครับก็ไปหาใส่เอาน้ำห้วยน้ำสระครับมาลองเลี้ยงลองปล่อยอยู่ หลายคนก็สิว่า มันสิได้ผลบ่บ่ได้ผลบ่เอาซุมื้อนี้ก็พอได้กินครับ ได้กินบ่ได้ขาดได้ละ แต่ว่าขายนี่เฮ็ดบ่ทันดีๆครับพี่น้อง เฮ็ดบ่ทันขายเด้อ นี่แหละครับพี่น้องนี่คือกุ้ง บ่อกุ้ง ผมนะครับจะพาเห็นบ่ครับ เขาตกใจคนนะครับ ยิบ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 เดี๋ยวเบิ่งทีละ เห็นบ่ครับบ่แม่นปลานะครับบ่มีปลาได้ข้างในมีแต่กุ้งครับ เอาทางการเผาด้วยครับใส่ ทางการเผามันจะเป็นเส้นเป็นเส้นเขาจะไปหลีอยู่ตรงนั้นครับเวลา ตอนกลางวัน เขาก็จะหลี ข้างใต้ก็มีเฮาไว้เหนือน้ำก็มีนะครับพอกลางคืนเขาก็จะมาเกาะน้ำหนีเพราะว่า รอบข้างมันจะ กุ้งมันจะหลายมันจะแย่งกันเขาก็ต้องเอาไว้ให้มันค้างอยู่ข้างบนน้ำนะครับพี่น้อง เพื่อลดการ อย่างไร มัน ไล่กันนะครับพี่น้องมันมีที่เกาะ ตัวนี้บ่ต้องใส่ออกซิเจนเลยครับพี่น้องเลี้ยงในสระง่ายๆเดี๋ยวตอนกลางคืนครับพี่น้อง ผมจะมาถ่ายให้เบิ่งตอนกลางคืนว่ามันหลายมากมายซ้ำใดนะครับ ตาเป็นแดงๆอยู่นะครับเป็นแต่อ่อนซ้อนแห้งเนาะ ย่ามจะจับครับ พอเขาเลี้ยงแบบนี้ไปนานๆนะครับ เลี้ยงไปโดนๆนี่ มันจะเกิดปัญหาคือเขายกกระชังบ่ได้แล้วบ่ต้องยกกระชังครับพี่น้อง พอยกกระชังบ่ได้ก็ต้อง ใส่ไส้เอาครับใส่ตุ่มเอา โอ้ดีแห้งครับพี่น้อง <laughs> เอาเจาะใส่นี่ ใส่จาก 3-4 หลังนี่เต็มตุ่มเลยครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อแลงผมจะ มาถ่ายให้เบิ่งนะครับถ่ายให้เบิ่งตอนกลางคืนครับพี่น้อง ตัวนี้เขาก็ มีสแลนกันใบไม้กันเศษอิหยังนะครับกันนกกัน อิหยังลงมากิน อีกอย่างหนึ่งเขาใส่สแลนนี่มันจะถนอมพวกพลาสติกนะครับบ่ให้ถูกแสงแดด UV มันก็จะอายุการใช้งานมันจะได้ดนครับพวกตาข่ายพวกนี้มันก็จะได้ดนเนาะ ไว้รอเบิ่งตอนกลางคืนครับเดี๋ยวจะมาเว้าสู่ฟังอีกจักเล็กน้อยเนาะครับเนาะ ปัญหามันมีหยังแหน่ก็สิเว้าสู่ฟังใน EP นี้แหละครับพี่น้อง รอเบิ่งครับตอนกลางคืนเด้อ ครับผมมาพ้อกันยามมื้อแลงครับผมพี่น้อง มื้อนี้จะเป็นการให้อาหารกุ้งครับพี่น้อง มื้อนี้ก็จะมี ที่ผมให้อยู่ในสวน ที่ผมเลี้ยงอยู่ ก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นอาหารกบครับ อาหารกบใหญ่ ผู้ใดจะเอา กบน้อยก็ได้นะครับเด้ออาหารลูกฮวกก็ได้ ส่วนนี้จะเป็นข้าวสุกครับ ข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ได้ครับ หุง ให้กุ้งเฉพาะก็ได้ตัวนี้ผมเขาเหลือกินครับก็จะเอามาแช่น้ำ ก็จังจะเอาไปโรยนะครับตัวนี้ให้คืนละ2อย่างพร้อมกัน อันดับแรกครับมื้อนี้จะให้เป็นอาหาร กบ ก่อนนะครับ จะให้อาหารกบก่อนหลังจากนั้นก็จะเป็นการให้อาหาร เป็นข้าวสุกครับ เป็นข้าวสวยผู้ใดจะนึ่ง จะได้ก็ได้นะครับง่ายๆ ตัวนี้คือบ่อของเฮา ตอนนี้บ่ทันได้ให้อาหารครับ จะพาไปเบิ่งก่อน แล้วก็จะโรยด้วย อาหาร กบครับพี่น้องเป็นอาหารปลาดุกก็ได้นะครับบ่จำกัดนะครับพี่น้อง ตอนนี้ครับใบไม้ก็ปกคลุม นี่ครับอยู่ข้างในครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง กล่องท้ายได้ซ้ำนี่แหละครับ กล่องจับบ่ได้ครับกุ้งก็ลอยเบิ่งทีละครับ ลอยเต็มผิวน้ำอยู่ครับพี่น้อง โอ้เบิ่งทีละคุณ หัวอาหารตีงเนี่ยบ่แม่นหยังนะครับกุ้งเขากำลังกินอาหารอยู่ครับเบิ่งทีละ โอ้ กล่องก็ไปเป็นใจครับกล่องบ่เป็นใจแห่งกล่องครับ อยากให้พี่น้องมาเบิ่งคักๆ เบิ่งทีละ เบิ่งทีละ ปุ่นเขาลากอาหารลงไปกินข้างล่างก็มี อาหารแป๊บเดียวครับอาหารแป๊บเดียว ถือฉีกลงไปกินข้างล่างก็มีครับเบิ่งทีละ ตัวนี้เป็นการให้อาหารรอบแรกครับ จะมีให้เป็น2แบบเป็นอาหาร สำเร็จรูป ก็คืออาหารกบ และอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นข้าวสุกครับ ข้าวหุงข้าวเหนียวก็ได้ครับที่สุกแล้ว เอามาละลายน้ำ แล้วก็ให้เขากิน โอ้เบิ่งทีละ จะลงไปลึกกว่านี้อยู่ครับ เบิ่งทีละครับพี่น้อง นี่คือลูกกุ้งครับลูกกุ้ง เขาก็จะอยู่อาศัยอย่างสิละครับตอนกลางคืนเขาก็จะขึ้นมากินอาหาร โอ้ย หลายหลายหลายครับพี่น้องนี่ครับเบิ่งทีละ ลากอาหารลงไปกินข้างล่างก็มี อยู่กันเป็นฝูงครับ นี่คือความ สำเร็จครับ ถือว่าประสบความสำเร็จอีกใน ในการเลี้ยงสัตว์อีกแบบหนึ่งครับพี่น้อง การเลี้ยงกุ้งฝอยในกระชังของเฮาเนาะ ก็สิ จั่งซี้ล่ะครับเป็นตาเบิ่งแรงตาออนซอนแรง มาเห็นอีหลีนี่โอ้ย บ่อยากย่างหนีไปไสเลยครับพี่น้อง แต่ว่ากล้องมันจับบ่ได้ มันอยู่ลึก แล้วก็ลูกกุ้งยังบ่ทันใหญ่ บ่มีเรือครับพี่น้องบ่มีเรือแต่ว่าพยายามจะเฮ็ดให้เห็น ว่านี่คือกุ้งของจริงครับ นี่ครับ นี่คือกุ้งของจริงครับพี่น้อง คนไทยก็เก็บตกสาครับ เวลาใส่ก็เอาตุ่มมาครับมาใส่ เข้าเบิดครับ ซ้ำสิกินเนาะ เฮ็ดขายก็บ่ทันครับพี่น้อง ความต้องการสูงแฮง คนต้องการกันหลาย นะครับพี่น้อง ครับผมมาพอในคลิปวิดีโอ EP 5ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง ผมจะมาเว้าถึงการเลี้ยงกุ้งฝอยแล้วก็ปัญหานะครับที่เราจะต้องพ้อต้องเจอนะครับ หนึ่งนะครับผมสิเว้าถึงปัญหาก่อน นะครับที่คน เป็นหยังคือเลี้ยงบ่ค่อยได้นะครับบ่ประสบความสำเร็จ ไปหม่องใดหม่องใดเขาก็มักกินกุ้งฝอยแต่ว่าหากบ่มีคนเลี้ยงแบบจริงจังนะครับมันเลี้ยงบ่ได้หรือจังใดหรือเฮาฮู้บ่จริงนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมก็สิมาเว้าให้ฟัง ปัญหาหลักๆนะครับที่พ้อกันก็คือกุ้งนี่ จะลอกคราบแล้วก็กินกันครับ ที่ตามมาก็กุ้งตายนะครับน้ำเสีย แล้วก็กุ้งบ่ไข่นะครับบ่ขยายพันธุ์ หรือขยายพันธุ์แล้วแล้วย้านมันออกจาก บ่อนะครับมื้อนี้ก็สิมาเว้าให้ฟังครับพี่น้องกุ้งนะครับหลักๆนี่เฮาต้องเข้าใจธรรมชาติมันก่อนเนาะธรรมชาติกุ้งนี่ เป็นสิ่งที่เลี้ยงง่ายครับถ้าเฮาเข้าใจมันสิบ่ได้ เฮ็ดอิหยังมากมายนะครับขอแต่ว่า อย่าให้เขา อยู่หนาแน่นเกินไปแล้วก็อย่าให้เขา มีความเครียดนะครับ กุ้งนี่จะบ่ค่อยมักน้ำใสนะครับ จะเป็นน้ำที่อยู่ประมาณกลางๆก็คือ อาจจะสีเขียวสีขุ่นก็ได้นะครับแต่ห้ามเป็นน้ำที่มันใสแนมเห็นตัวกุ้งนะครับ ตัวนี้ก็คือหลายคนก็บ่เข้าใจ เนาะ ถ้าเลี้ยงน้ำสระนี่น้ำสระปกติก็จะบ่ค่อยใสครับนั่นแหละครับน้ำห้วยน้ำหนองกับน้ำจะบ่ค่อยใสนะครับให้สังเกตจังซั่นล่ะบัดเฮาเอาขึ้นมาเลี้ยง เฮาไปเลี้ยงใส่ในน้ำที่มันใสแล้ว มันจะผิดธรรมชาติครับแล้วเฮ็ดให้เฮาดูแลยากนะครับสำหรับกุ้งฝอยนะครับกุ้งฝอยนี่ บอกเลยว่าไปหม่องใดหม่องใดเขาก็ นิยมนะครับแถวภาคอีสานนะแถวบ้านผม เขาก็อยากได้นะครับ บางคนก็อยากได้หลายนะครับเป็นโล2โลนะครับไปเฮ็ดประกอบอาหารจังซี่บัดปัญหาก็คือ ในเมื่อคนต้องการหลายแต่ของมันคือบ่มีคนเฮ็ดนะครับอย่างอื่นนะครับบ่ว่าสิเป็น ฟาร์มหมูฟาร์มหยัง ฟาร์มงัวฟาร์มหยังฟาร์มหนู ทุกอย่างคนเลี้ยงว่าคนนิยมมักกินก็มีฟาร์มขึ้นมาแต่ฟาร์มกุ้งฝอยบ่ทันมีครับพี่น้อง หายากแฮงอีหลีเป็นหยังเขาคือบ่เลี้ยงครับในเมื่อของมันก็คนนิยมต้องการแต่ว่าหากหา คนผลิตนี่ได้น้อยแฮงครับพี่น้อง ก็กลายเป็นว่า สินค้ามีจำกัดแต่ว่า ผู้บริโภคนี่สูง หรือว่าเฮามองข้ามนะครับตัวนี้ก็ต้องมาคิดกันอีกทีนึงครับพี่น้อง สำหรับผมนี่ผมมักกินผมก็เลยเลี้ยงลองเบิ่งบัดมัน เฮาฮู้เทคนิคก็เลยมื้อนี้ก็เลยมาเว้าสู่ฟังครับพี่น้องหลายๆอย่าง สำหรับ กระชังครับกระชังที่ผมเลี้ยงนี่มันจะเป็นตาธรรมดา นะครับเป็นตาปกตินะครับที่เฮาเลี้ยงปลากันนั่นแหละบาดเฮาก็มาใส่น้ำไว้ ใส่น้ำสระไว้พอใส่น้ำสระแล้วครับพี่น้อง เฮาก็เอาแม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์ที่มันมีไข่แล้วนี่เอามาลงนะครับเฮาไปหาจับเอาน้ำ สระนะครับเอาไปดักเอาแนวดักกุ้งนะครับไปดักเอาน้ำสระแล้วก็ไปดักเอาน้ำห้วย ก็เอามา เลือกแต่ตัวไข่นั่นเอามาใส่ในกระชัง กระชังนี่เฮาสิใส่ไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับมันจะเริ่มมีตะไคร่น้ำครับจับอยู่ตามรูนะครับ มันจะ รูมันจะทีขึ้นไปอีกครับพี่น้อง ยกก็บ่จะขึ้นเพราะว่ามันคาตะไคร่น้ำเนาะ มัน ประมาณอีก10กว่ามื้อถึง20มื้อนะครับ กุ้งมันก็จะเริ่มวางไข่นะครับมันก็เริ่มจะ ลูกมันก็เริ่มจะออกจากท้องมันนะครับมันจะดีดตัวออกเพราะว่าเราเปิดน้ำนะครับเปิดน้ำให้มัน กระโดดลงให้มันเป็นน้ำใหม่ๆแหละครับ หรือบ่เฮ็ดน้ำวนก็ได้ กุ้งมันก็เริ่มสลัดนะครับสลัดไข่หรือบ่สลัดลูกมันออกมานะครับพอลูกตัวใดมันสมบูรณ์มีตานี่มันก็จะ ถึงเวลามันก็จะออกจากท้องแม่มันมาครับมันก็จะมาจับอยู่ตามตะไคร่น้ำครับพี่น้องจับตามตะไคร่น้ำแล้วก็กินพวก แพลงก์ตอนพวกอีหยังนะครับตามที่อยู่น้ำตะไคร่ที่มันสร้างอาหารให้ บัดหลังจากนั้นเราก็จะเอานะครับเป็นอาหารนะครับ บ่ว่าสิเป็นข้าวสุกนะครับไข่แดงก็ได้นะครับเราก็ให้กินผสมกันนะครับแล้วก็หัวอาหารปลาดุกครับอาหารกบก็ได้ เพราะว่ามันบ่ได้ยุ่งยากนะ <laughs> เลี้ยงง่ายเนาะก็จักสิเอาอาหารอิหยังให้มันกินเนาะลงทุนให้น้อยๆครับพี่น้องกุ้งฝอยนี่ลงทุนเที่ยเดียว ก็คือหนึ่งล่ะถ้าเฮาบ่อยากซื้อแม่พันธุ์เฮาก็ไปซื้อ ที่ดักกุ้งครับจังได๋ก็ต้องลงทุนครับพี่น้องไปซื้อที่ดักกุ้งมาแล้วก็ต้องไปดักครับ เอาหัวอาหารนะครับไปดัก เป็นเหยื่อล่ออาจได้น้อยได้หลายส่ำใดก็แล้วแต่หม้องมันมีเนาะ เฮาก็เอาพวกพ่อแม่พันธุ์นะครับมาลงตัวไข่นี่คือประหยัดที่สุดแล้วครับแล้วเฮ็ดทีเดียวครับบ่ได้เฮ็ดอีกครับ ต่อไปกุ้งเฮาก็จะมีเต็มนะครับในกระชัง มันก็นี่แหละครับก็พอได้กินนะเลี้ยงในกระชังนี่ผมบอกเลยว่าบ่พอสิได้ขายดอก แต่ว่าพอได้กินนะครับเพราะว่า ถ้าเราไปขายกิโลกระชังหนึ่งนี่มันจะเฮ็ดผลิตได้บ่นี่บ่เกิน5 กิโลดอกครับถ้าเฮ็ดเป็นอีหลีน่ะบ่เกิน5 กิโลครับเพราะว่า2 คูณ 2นี่มันจะ ระยะมันจะหน่อยนะครับมันถี่เกินไปกุ้งมันจะหนาแน่นนะครับเพราะว่า มันจะเกิดการกินกันนะครับเหมือนกับ บอกง่ายๆก็คือคล้ายๆนะครับกุ้งนี่มันจะไล่กัน เหมือนกับไก่แหละครับตัวผู้อยู่นำกันตัวเมียอยู่นำกันหลายมันก็ตีกันทะเลาะกันนะครับ ตัวนี้ก็คือกันครับทุกสัตว์นะครับ จะเป็นจังซี่ มันเพราะที่นี่นะครับเฮา เอามา ลงแล้ว ก็คือจบกับถ้าให้อาหารอย่างเดียวบัดเสาแรงเสาแรงนะครับ ให้ตอนแรงกับประมาณพระอาทิตย์ตกดินครับเขาจะเริ่มออกมาหากินนะครับ เขาก็จะลอยเต็มน้ำนะครับเป็นตอนสอนแห้งนะครับพี่น้องลูกเขา บานส่วนนะครับ แม่พันธุ์ ที่มันไข่แล้ว เขาก็หาตุ่มนะครับมาใส่ขึ้นหรือบ่จับขึ้นนะครับเลือกขึ้นประมาณส่ำนึงก็เอาไปใส่บ่อต่อไปครับมันก็จะขยายพันธุ์ไปเหมือนกันครับ นี่แหละครับ ตัวนี้จะ เฮ็ดง่ายครับแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดขายเฮ็ดขายนี่มันบ่พอเพราะว่าหยัง เที่ยจะได้ขายครับแล้วก็ มันเฮ็ดบ่พอนะ กุ้งกิโลนึงมันใส่กุ้งหลายครับ1 กิโลนี่แล้วก็กิโลนึงก็ อยู่บ้านพวกประมาณ200มันใส่กุ้งหลายพอใส่กุ้งหลายแล้วเฮาผลิตบ่ได้ครับ มันต้องไปเฮ็ดเลี้ยงในบ่อดินครับในบ่อดินในบ่อปูนก็บ่สามารถที่จะขายได้ครับบ่สามารถขายเฮ็ดแบบขายกิโลได้แต่เฮ็ดเพิ่นพ่อแม่พันธุ์ มันจะมีเฮ็ดได้ก็คือในกระชังแล้วก็ในบ่อปูนครับ ที่เป็นบ่อซีเมนต์ปูนนะครับตัวนั้นเลี้ยงขายพ่อแม่พันธุ์เฮ็ดได้ครับ แต่ว่าถ้าเราจะเลี้ยงขายเป็น หาเป็นแบบรายได้หลักๆเนี่ยให้คนไปกินนี่ต้องเลี้ยงในสระอย่างเดียวครับเป็นวิธีที่ ง่ายและประหยัดที่สุดครับพี่น้อง เรามีสระอยู่แล้วเราก็ดูดน้ำจากปลาออกครับ กุ้งกับปลาบ่ถือกันนะครับพี่น้อง เอามา แชร์ให้ เป็นความรู้นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผมขอจบไปซ้ำนี้นะครับสงสัยยังนะครับก็คอมเมนต์ถามข้างล่างได้นะครับแต่คอมเมนต์ครับพี่น้อง ฝากกด ไลค์กดติดตามให้แน่ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจต่อไปครับผมสวัสดีครับ